ถ้าคุณเป็นนักพัฒนาโค้ดต้องฟังให้ดี Anthropic เพิ่งปล่อย Claude Code เป็นส่วนเสริมใน VS Code โดยตรง มันคือการรวม AI เข้ากับ IDE แบบ Native มีโหมด plan ให้ตรวจทาน และโหมด Auto Accept ที่โค้ดจะถูกแก้ให้เองเลย แต่ระวังนะ โหมด Auto Accept ต้องใช้ Restricted Mode เพื่อความปลอดภัย ส่วนฟีเจอร์เจ๋งๆ บางอย่างใน CLI ยังไม่มีในเวอร์ชันนี้ นักพัฒนาโค้ดฟังทางนี้ Gemini CLI v0.90 Nightly อัปเดตใหญ่ 2 ต.ค. 2025 มีอะไรเด็ดที่มึงต้องรู้ ไม่งั้นพลาดของดี Google จัดเต็ม Telemetry GitHub IDE Debugging ที่โค้ดจะดีขึ้นเยอะ แถม Smart Edit ก็ฉลาดขึ้นรองรับ Regex ด้วยนะเว้ย และที่สำคัญคือ Framework Agent ใหม่ที่จะทำให้การพัฒนา AI Agent ง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งงมเองอีกต่อไปแล้ว นี่มันเรื่องใหญ่ Microsoft กำลังจะสร้างชิป AI เอง ไม่แคร์ Nvidia แล้ว พวกเขาเปิดตัว Azure Maia AI Accelerator และ Cobalt CPU ที่ออกแบบมาเพื่อ AI และงานทั่วไปในคลาวด์โดยเฉพาะ เป้าหมายคือลดการพึ่งพาเจ้าตลาดอย่าง Nvidia และ AMD สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่โคตรเจ๋ง และมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับศูนย์ข้อมูลของตัวเอง พวกแกต้องรู้ AI จาก OpenAI กับ Google DeepMind มันโคตรเทพ พิชิตการแข่งขัน coding ระดับโลก ICPC ไปแล้ว OpenAI ทำคะแนนเต็ม 12 ข้อ ส่วน Google DeepMind ก็คว้าเหรียญทองแซงหน้าทีมมนุษย์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือหลักฐานว่า AI ก้าวหน้าไปไกลมาก ความสามารถในการเขียนโค้ดของมันคือของจริง เฮ้ย ครีเอเตอร์ YouTube ทั้งหลายฟังทางนี้ ถ้ายัง collab มั่วๆ ระวังยอด sub ร่วง 80%แต่มีวิธีที่ทำให้ ROI พุ่งเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย TubeBuddy ชี้ 5 ข้อผิดพลาดหลักๆ ที่ทำให้ collab ล้มเหลว แต่มีกลยุทธ์ลับใช้หลายช่องทางของตัวเอง collab กันเอง โคตรเจ๋ง ยอด sub พุ่ง รายได้มหาศาล YouTube ยังไม่บอกรีบทำก่อนโดนปิดช่องทาง Google กำลังจะยกเครื่องบ้านอัจฉริยะด้วย AI Gemini แต่มีเงื่อนไขที่พวกแกต้องรู้ก่อนจะควักตังค์ซื้อ ทั้ง Nest Cam กริ่งประตูและลำโพงใหม่มาพร้อม Gemini AI แต่ฟีเจอร์เทพๆหลายอย่างต้องจ่าย Google Home Premium ถึงจะได้ใช้ ลำโพงใหม่เลื่อนไปปี 2026 เพื่อให้ AI เสถียรลบในอุปกรณ์เก่าก่อน ส่วนกล้องใหม่ก็ฉลาดขึ้นอธิบายเหตุการณ์ได้ละเอียดกว่าเดิม เฮ้ย พวกมึงรู้ยัง DeepSeek V3.2 XP แม่งโคตรเจ๋ง ลดค่าใช้จ่าย AI ลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะเว้ย ด้วยเทคโนโลยี DeepSeek Sparse Attention DSA ใหม่นี้มันช่วยลดต้นทุนการคำนวณสำหรับ Long Context ได้ถึง 50%โดยที่ประสิทธิภาพยังคงเท่าเดิมเป๊ะ โมเดลนี้เปิดให้ใช้ฟรีนะ Hugging Face ทำให้ AI ขั้นสูงเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ ใครอยากลองก็จัดไปเลย Mira Murati อดีต CTO OpenAI เปิดตัว Tinker เครื่องมือ AI ที่จะเปลี่ยนเกมการสร้างโมเดล AI ขั้นสูงให้ใครก็ทำได้ Tinker ทำให้การปรับแต่งโมเดล AI ที่ซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่าย ลดขั้นตอนยุ่งยาก ให้ทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยี AI ระดับแนวหน้าได้สบายๆ นี่คือผลงานของทีมงานระดับเทพจาก OpenAI ที่ระดมทุนมา แล้วกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ บอกเลยว่านี่แหละคืออนาคตของ AI ที่แท้ทรู ล่าสุด Zhipu AI ปล่อย GLM 4.6 โมเดลเรือธงตัวใหม่ที่โคตรแรงเรื่อง coding มันเก่งขึ้น 27%จากเวอร์ชันก่อน แถมความสามารถด้าน coding ยังเทียบเท่า Claude Sonnet 4 เลยนะ แถมยังรองรับบริบได้ยาวขึ้นถึง 200 และยังรันบนชิปในประเทศได้อีกด้วย เจ๋งปะล่ะ วงการ AI กำลังเดือด Perplexity AI มันเล่นใหญ่ ซื้อ Visual Electric ไปเลย เตรียมท้าชน Sora ของ OpenAI การซื้อกิจการครั้งนี้มีเป้าหมายชัดเจน เพื่อเสริมแกร่งด้าน AI ภาพและวิดีโอสู้กับคู่แข่งตัวท็อปอย่าง OpenAI และ Google แต่ที่น่าจับตาคือ Visual Electric จะปิดบริการเดิมใน 90 วัน ทีมงานจะย้ายไปอยู่กับ Perplexity เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้ผู้ใช้ มีใครบ้างที่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ Google Veo 3 โคตรเทพสามารถใช้ฟรีได้แล้วบน YouTube Shorts แค่อัปเดตแอป YouTube คุณก็สร้างวิดีโอ AI 8 วินาทีพร้อมเสียงได้เลย แถมยังมีอีก 6 วิธีฟรีสำหรับนักเรียนและนักพัฒนาอีกนะ ถ้า Veo 3 ยังไม่พอเราจัดมาให้ 5 ตัวเลือก AI สร้างวิดีโอเจ๋งๆที่ฟรีไม่แพ้กัน พร้อมวิธีข้ามโซนด้วย VPN ให้คุณใช้ได้ทั่วโลก เฮ้ย OpenAI มันเอาจริงว่ะเปิดตัวแอป Sora ที่จะมาเขย่าวงการ TikTok แล้วนะทุกคน Sora 2 นี่โคตรเจ๋ง สร้างวิดีโอสมจริงขึ้นเยอะมาก ตามหลักฟิสิกส์เป๊ะๆ ไม่มั่วเหมือนรุ่นก่อนๆ แถมมีฟีเจอร์ Cameo ให้เราเอาตัวเองไปใส่ในคลิป AI ได้ด้วย แต่ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยนะ เพราะมันต้องยืนยันตัวตนด้วยวิดีโอ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนใช้หน้าเราได้ด้วย ตอนนี้เริ่มที่อเมริกาและแคนาดาก่อน ส่วนเรื่องเงินก็อาจจะเก็บค่าสร้างวิดีโอเพิ่มถ้าคนใช้เยอะ